สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นองค์กรที่ผลิตและพัฒนากำลังคนอย่างมีคุณภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการกำลังคนของประเทศและภาคเอกชน การศึกษาระบบทวิภาคี เป็นการจัดการศึกษาวิชาชีพ ที่เกิดจากข้อตกลงระหว่างสถานศึกษาอาชีวศึกษาหรือสถาบัน กับสถานประกอบการ รัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานของรัฐ วิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทอง เป็นสถานศึกษารางวัลพระราชทาน ปีพุทธศักราช 2552 2556 2561 และในปีพุทธศักราช 2562 วิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทอง ได้รับโล่ทองคำสถานศึกษารางวัลพระราชทาน วิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทอง ผลิตกำลังคนเข้าสู่ตลาดแรงงานในระดับประเทศและระดับสากล วิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองมียอดนักเรียนนักศึกษาทั้งสิ้น 567 ราย เป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก ได้เปิดทำการเรียนการสอนแบ่งเป็น 2 ระดับ คือ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ประเภทวิชาพาณิชยกรรม สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างกลโรงงาน สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สาขาวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีก ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล สาขาวิชาเทคนิคการผลิต สาขาวิชาไฟฟ้า สาขาแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ วิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองได้ยกระดับการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีคุณภาพสูง ภายใต้โครงการยกระดับการจัดการอาชีวศึกษา การจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน วิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองได้จัดการศึกษาระบบทวิภาคีครั้งแรกในปีการศึกษา 2556 ทำความร่วมมือกับสถานประกอบการในจังหวัดและจังหวัดใกล้เคียง โดยแผนกวิชาช่างยนต์เป็นแผนกแรกที่ได้จัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี และต่อมาได้ขยายการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี เข้าไปในแผนกวิชาต่างๆ แผนกวิชาช่างกลโรงงาน แผนกวิชาไฟฟ้า แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ แผนกวิชาธุรกิจค้าปลีก แผนกวิชาการบัญชี ปีการศึกษา 2563 ได้เปิดการเรียนการสอนประเภทวิชาอุตสาหกรรม แผนกวิชาแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ จัดการเรียนการสอนในหลักสูตรทวิภาคี ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส กับบริษัทครีเอทแมคคาทรอนิกส์จำกัด วิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองได้ทำความร่วมมือกับสถานประกอบการต่างๆ เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน การจัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีในสถานศึกษา วิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองได้วางแผนการฝึกร่วมกับสถานประกอบการและแยกย่อยออกมาเป็น 3 รูปแบบดังต่อไปนี้ ประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรมเฉพาะในแผนกวิชาช่างกลโรงงาน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช จัดให้ผู้เรียนฝึกอาชีพ 3 ภาคเรียน โดยให้ผู้เรียนในปีที่ 1 เรียนตามปกติ แต่ในปีที่ 2 ภาคเรียนที่ 1 2 และปีที่ 3 ภาคเรียนที่ 1 ฝึกอาชีพในสถานประกอบการ ภาคเรียนที่ 2 ผู้เรียนกลับมาศึกษาในสถานศึกษาตามปกติ ประเภทวิชาพาณิชยกรรม เฉพาะในแผนกวิชาธุรกิจค้าปลีก ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช จัดให้ผู้เรียนฝึกอาชีพ 3 ภาคเรียน โดยในปีที่ 1 ภาคเรียนที่ 1 ศึกษาในสถานศึกษา ภาคเรียนที่ 2 ฝึกอาชีพในสถานประกอบการ ปีที่ 2 ภาคเรียนที่ 1 ศึกษาในสถานศึกษา ปีที่ 2 ภาคเรียนที่ 2 และปีที่ 3 ภาคเรียนที่ 1 ฝึกอาชีพในสถานประกอบการ ปีที่ 3 ภาคเรียนที่ 2 ผู้เรียนกลับมาศึกษาในสถานศึกษาตามปกติ ประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรม และประเภทวิชาพาณิชยกรรม ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ทุกแผนกวิชาจัดให้ผู้เรียนฝึกอาชีพ 3 ภาคเรียน โดยในปีที่ 1 ปีที่ 2 ภาคเรียนที่ 1 ฝึกอาชีพในสถานประกอบการ ปีที่ 2 ภาคเรียนที่ 2 ผู้เรียนกลับมาศึกษาในสถานศึกษาตามปกติ วิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองจึงเป็นกลไกอีกกลไกหนึ่งของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ช่วยกันผลักดันสนับสนุนการจัดการอาชีวศึกษา จัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ร่วมมือร่วมพลังกับองค์กรหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ด้วยเครือข่ายที่เข้มแข็งทรงพลังของอาชีวศึกษา ฝีมือชน คนสร้างชาติ เพื่อนำพาประเทศชาติสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนสืบไป